ที่มันมีน้ำเยอะๆนะครับ ว่าจะมีปลา ขังอยู่บ้างหรือไม่นะครับ ตอนนี้จะมีน้ำนะครับ ปรากฏว่า มีปูนะครับตัว โอ้แต่เป็นปูที่ถูกอุ้นี่ผม จับได้หนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นปลาช่อนนะครับ จับได้เองครับ อันนี้ ไม่ต้อง ง้อใครนะครับ ปลาอะไร ปลาเข็ง
หมอครับ
ปลาหมอนะครับ
โอ้โห
ว้า
ใช่ละ
<laughs> ผมจับได้ครับ นี่คือปลาเก๋ง ต้องหาคนแบบ มีฝีมือสักนิดหนึ่งนะครับ ในการจับปลา โอ้โห ตัวใหญ่ครับ
เอาไปขนาดเดียว
ตรงนี้น่าจะได้จับได้นานนะครับ
โอ้
ว้าว
โอ้
ทำเห็นนี่ อยู่กับมือนะครับ
โอ้
อู้อีอู้อีหูหู
โอ้
แบบนี้สิ มันน่าหา
มันม้วนอยู่แถวนี้
ปลาหรืออะไรเนี่ย
อู้
นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ย หลุดไปแล้ว กำลังจะอวดหน่อย นี่ครับ ได้มาแล้วครับตวง อุ้ยไปแล้ว ได้มาแล้วไปแล้ว หลุดแล้ว <laughs> มาเลยครับ ได้ตัวหนึ่ง ก็ วิธีการ
กับฟางเลย อู้
บางที ปัญหา นี่นะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว
คิดก็ออกมี
แต่ก่อนแอดมินก็หาอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้แอดมินไม่ค่อยมีเลย งานไม่ค่อยมี แอดมิน
เปลี่ยนไปเลย โอ้
คือเราจะต้อง คุยน้ำให้มัน เขาก็จะหลบไปแถวๆอย่างนี้นะครับ
โอ้ปลาช่อน
ถึงปลาตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ น่าดูชม
ไม่ได้นะปลาช่อนเมื่อกี้นี่
ตรงนี้ตรง นี่ครับ นี่ปลาดุกโอ้ไป ปลาเข็ง ตรงนี้น่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เห็นดิ้นดิ้นอยู่ นี่ไง
นี่ปลาช่อนหรือปลาหยวก
ไม่มีครับ นี่ครับ
อืม
ชัดเจนครับ นี่ครับ ปลาเข็งมันเมา ว้ายนั่น ปลากระดีโอ้ยปลาดีได้น้ำ ไปเร็ว <laughs> นี่ครับ อีกตัว ชัดเจนครับ